สวัสดีค่ะ นิสสันนอน้ำนะคะ จากนิสสันเมกาสาขาวงสว่าง วันนี้น้ำวงสว่างบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ วันนี้น้องโอ้โหมาไกลเหลือเกิน น้องคนนี้น่ารักน่ารักทุกคนลูกค้าน้ำนะคะ น้องหนูพรุ่งนี้เราเจอกันวันที่เก้าเนาะรับรถก็จะเป็นตัว หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ตัวนี้เป็น วี แอล โฟร์ Wheel นะคะก็พ่นดำทุกตำแหน่งบอกได้เลยว่าศูนย์นิสสันบอดี้น้ำวงสว่างเท่านั้นบอกได้เลยขออวดนิดนึงนะคะก็ ไปแม็กเลยเดี๋ยวนะ ยางแม็กตัวนี้ยังเป็นยางเดิม Bridgestone เพราะน้องหนูบอกว่าไม่ค่อยชอบแนวออฟโรดหรือเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางอะไรเท่าไหร่นะคะก็คือเอาของแท้ไปเลยตัวนี้นะคะเดิมๆเลยก็มาด้วยพ่นดำ signature นะคะตัวนี้ก็คือแก้มชุด Midnight Package ทั้งห้าชุดที่เราคุยหลายๆคลิปแล้ว อันนี้เราก็จะผ่านไปเร็วๆนิดนึงตัวอักษรเทอร่าต่างๆนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวโฟกัสตรงนี้นี่อันนี้เลยที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเลยปาดขึ้นมานี่แค่จุดตรงนี้ก็สปอร์ตว้าวๆแล้วนะฮะมาด้วยกระจกมองข้าง light ขึ้นมา light ขึ้นมา ทีนี้น้องบอกพี่น้ำขาหนูขออนุญาตขอ Kevlar เอาไปทุกตำแหน่งเอาไปกันริ้วรอยได้ มือจงมือจับต่างๆนะครับ แล้วก็ไล่มาไล่มาตัวนี้ ด้านหลังสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะโลโก้นี่เด่นมาแต่ แปดร้อย เมตรเลย โลโก้นิสสันตัวนี้ตัวอักษรเทอร่าคิ้วค่าต่างๆคืออันนี้เป็นรีวิวเหมือนเดิม แต่ทีนี้อยากจะให้เห็นก็คือเฉดสี ไล่มาไล่มาคันนี้ พี่กุ๊ก ทางด่วนพิเศษของเรา ตกหลุมรักเทอร่าคันนี้เขาแล้วหนึ่งห้าหนึ่งเก้าบวกราคาสี่หมื่นสองพันบาท โอ้โห ว้าวเลย ว้าวเลยคันนี้ แต่งเหมือนกันกับตัวนั้น กระจังหน้าตัวอักษรเทอร่าชุด Midnight Package ห้าชิ้นนะฮะ แล้วก็มาพ่นดำแต่ทีนี้ signature ของเขาคืออะไรรู้ไหม ยาง พี่กุ๊กบอกไว้นะ ขอยางโหดๆหน่อยวะ ขอยาง Monster หน่อยแล้วเขา request เลยนะต้องเป็นยี่ห้อนี้เพราะว่ารถคันเก่าอ่ะเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้มานะ Monster เป็น all terrain เป็นยาง Raiden Price นะฮะตัว เอ ที สาม ของเรานี่ก็คือเงียบ ไม่ได้ดังมากมายนะฮะเป็นวิ่งได้ทั้งสองระบบเลยตัว all terrain ตัวนี้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระที่มันไม่แนวโหดมากยางตัวนี้แน่นชอบ น้ำยังชอบเลยตัวนี้นะฮะ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ซีรีส์ยางขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ้าวพ่นมาพ่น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 อันนี้ผ่านการตรวจรถมาแล้วนะ <laughs> พี่กุ๊กมาบอกเฮ้ยน้ำขอดูรถหน่อย มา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 ไลฟ์มาเลย ข้างหลังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ดูเดเม็ดสีเนี่ยเห็นไหมสีขาวมุกตัดกับพ่นดำนี้คือบุคลิกภาพของรถแต่ละสีนี่ไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ดูสปอร์ตหรูหรานี่แนวสปอร์ตซิ่งๆแต่แปลกคันนี้ผู้หญิงขับ ผู้หญิงขับยิ่งกว่าคันนั้นก็คือน้องอุ้ย น้องอุ้ยจากระยองของเราพี่น้ำขอสปอร์ตมาเลยไม่ชอบภายในสีดำแดง ก็เลยบอกว่าไอ้น้องต้องดูตัวนี้สีไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเลยสีเทาลัมโบภายในเนี่ยคือเป็นสปอร์ตรุ่นสปอร์ตของเขาเลยคือพ่นดำมาจากโรงงานตัวนี้นะฮะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือหนึ่งโลโก้นะฮะพี่ลองซูมเนี่ยเนี่ยเนี่ยความแตกต่างของเขาระหว่างตัวธรรมดานะคือหนึ่งเลยไอ้ตัวนี้ถ้าเป็นสปอร์ตโมนตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมแต่ตัวนี้ มันได้แค่นี้นะฮะแล้วก็ ตรงเนี้ยที่เท้าเหยียบอันนี้พ่นดำจากโรงงานมาสีดำแล้วก็แหลกสีดำนะคะอันนี้ภายนอกกับด้านข้างนะแต่ตัวนี้เราพ่นดำให้ ตัวนี้เราพ่นดำให้นะฮะนี่ ปาดขึ้นมาไล่ขึ้นไปเลยพี่ปื๊ดขึ้นไปนี่พ่นดำมาให้เลยสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วด้านหลังด้านหลัง นะ โลโก้ตัวนี้ไม่ชอบมีเนียมไม่ชอบโครเมียมพ่นให้หนูหน่อยพ่นให้หนูหน่อยพ่นไปพ่นไปพ่นไป พ่นไปผู้หญิงขับนะเนี้ยโหดมาก พี่น้ำขาขอยางเช่นเดียวกันยางมอนสเตอร์เหมือนกับเจ้านู้นเลยสเปคเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยสายแนว แคมป์ น้องก็ชอบเที่ยวแคมป์เที่ยวป่าเที่ยวเขาหัวนี้ลุยมากโหดนะฮะก็ สวยอะ่ะซูมนิดนึงนะสวยมากเลยนะ ค่ะก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะพิเศษเลยนะคะสำหรับในเรื่องของออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะเอกชนรัฐวิสาหกิจข้าราชการต่างๆนะคะวิศวะหมอต่างๆรับเหมาค้าขายออนไลน์อันนี้สำคัญมากผ่านมาแล้วนะคะก็ อัตราดอกเบี้ยพิเศษหรือดาวต่ำ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผ่อนนานถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะหรืออาจจะดาวสูงขึ้นไปหน่อยดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดเก้าเก้า อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็นอุปกรณ์พื้นฐานไปนะคะบางที่น้ำเห็นบางคนลงรายละเอียดแล้วก็ลูกค้ากลับเข้ามาถามกันมากเลยว่าคุณน้ำทำไมตรงนี้ได้ดอกเบี้ยถูกกว่าเขาอาจจะมีคำว่าแต่หรือจะนะคะแต่น้ำด้วยความชัดเจนเลยแจ้งเลยนะตรงนี้ว่าถ้าเป็นอัตราดอกเบี้ยต่ำศูนย์หรือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ของแถมพื้นฐานหรือได้อะไรเพิ่มเติมเรามาคุยกันได้นะคะหรือต้องการแถมแน่นๆแบบนี้อ่าก็จะเป็นพ่นดำทุกตำแหน่งนะคะสามสีนี้โอ้โหสวยมาก ของเราพ่นจากศูนย์นิสสันบอดี้นะคะ confirm เลยก็อัตราดอกเบี้ยพิเศษยังไงมีสิทธิ์ข้าราชการหรือไม่สำเนาเล่มรถหรือเปล่า สิทธิพิเศษมีให้ลูกค้าทันทีนะคะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ดับเบิล เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองห้า แล้วมาพบกันที่วงสว่างจากน้ำวงสว่างนะคะสวัสดีค่ะ